พาคุณผู้ชมไปเปิดอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ ตอบโจทย์ชาวบ้านและผู้สูงอายุที่มักจะอยู่กับบ้านไม่ค่อยออกไปไหน หลังจากนี้จะไม่เหงาอีกต่อไปแล้ว แถมเป็นอาชีพที่มีรายได้เข้ากระเป๋าทุกวัน อาชีพที่ดีดี้กำลังพูดถึงเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับปูด้วยนะคะ ว่าแต่จะเป็นอาชีพอะไรตามไปหาคำตอบกันค่ะ มาแล้วค่ะ กันเชียงปูม้า แล้วก็เนื้อปูจากส่วนต่างๆ แกะพร้อมทานแบบนี้นะคะ เป็นอาชีพทำเงินของชาวตำบลอ่าวใหญ่อำเภอเมืองตราดค่ะ ที่มารวมกันรวมตัวกันแกะปูม้าภายในบ้านของคุณตลับจินตกานนท์นั่นเองนะคะ มาดูวิธีการกันสักหน่อยก็คือหลังจากรับซื้อปูม้ามาจากพ่อค้ารายใหญ่ในพื้นที่ ก็จะเอามาต้มสุกนะคะคุณผู้ชมคะหลังจากนั้น
แล้วเดี๋ยวให้จานทั่วช่วยสัมภาษณ์ทั้งด้วย
ให้แกะเอาเฉพาะเนื้อปู
อืม
เสร็จแล้วก็บรรจุใส่ลงไปในถุง สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการแกะเนื้อปูม้านะคะ แน่นอนค่ะต้องใช้มีดปลายแหลมแบบยาวเล็กๆ เอาไว้แกะเนื้อปู โดยเขาจะแยกเนื้อปู
สามารถล้าง
แล้วก็เนื้อกันเชียง เนื้อที่ก้ามปูออกจากกัน เนื่องจากเวลานำไปขายเนี่ยจะขายได้ในราคาที่ไม่เท่ากันนั่นเองค่ะ ส่วนราคารับจ้างแกะเนื้อปูม้านะคะ คุณผู้ชมดีดี้ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยนะคะ เพราะว่าเขาคิดเป็นกิโล กิโลละ ห้าสิบห้า บาทนะคะ คือในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีเพื่อนบ้านเนาะมารับจ้างแกะปูม้ากันจำนวนมาก เป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชน โดยเฉพาะบรรดาผู้สูงอายุค่ะ ก็จะมานั่งรับจ้างแกะปูม้าเป็นการคลายเหงา เพราะว่ามีเพื่อนคุยด้วยทั้งวัน แถมมีรายได้เข้ากระเป๋าวันละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทเลยทีเดียวค่ะ คุณตลับเจ้าของบ้านหลังนี้นะคะ เล่าทิ้งท้ายนะคะว่า ตัวเองกับครอบครัวเนี่ยยึดอาชีพนี้มานานหลายปีแล้วค่ะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยอาชีพนี้เอาเข้าจริงนะเหลือน้อยเต็มทีแล้ว แม้ว่าจะเป็นอาชีพที่ไม่ต้องตากแดดตากฝน แต่ก็ต้องนั่งเกือบทั้งวันนะคะคุณผู้ชมดังนั้นเนี่ยคนที่มารับจ้างแกะเนื้อปูนะคะ ต้องเป็นคนที่ค่อนข้างมีความอดทนสูงจริงๆนะคะคุณผู้ชมนี่อาชีพเสริมเพิ่มรายได้ตอบโจทย์ชาวบ้านและผู้สูงอายุนะคะ มาพร้อมกับอาชีพรับจ้างแกะปูม้าสร้างรายได้สู่ชุมชนค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ